OK go to นักเดินทางพาไป ทุกคนครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสำรวจ บ่อน้ำพุโซดานะครับ ที่ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแล้วก็สำรวจที่นั่นให้ทุกคนดู สั้นๆง่ายๆนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็ไปชิม น้ำพุโซดานะว่ามีรสชาติยังไงจะ อร่อยมีคุณค่า แล้วก็ใสสะอาดเหมือนที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจที่นั่นให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีกันเลยครับ โอเคไปเลย let's go ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทวนเส้นทางการเดินทางให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าหากว่าทุกคนจะดูแบบละเอียดให้ไปดู ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะ อันนั้นผมจะรีวิวเส้นทางการเดินทางไปยังตำบลห้วยกระเจานะ เพื่อไปดูน้ำพุแร่โซดา อันนั้นจะรีวิวละเอียดหน่อยสำหรับจุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนเข้ามาเส้นทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง นะ ที่กิโลเมตรที่ ห้าสิบแปด ทุกคนจะมองเห็นป้ายนะครับ ที่จะ เขียนไว้ว่าอำเภอบ่อพลอยนั้นให้เลี้ยวซ้ายนะ มันจะเป็นป้ายเขียวๆข้างหน้านะครับ ทุกคนเห็นไหม นะให้เราเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายเลยนะครับ มันจะเลี้ยวเข้าไปสู่ทางหลวงหมายเลข สามสามสี่สอง นะ เนี่ยทุกคนเห็นป้ายไหม อำเภอบ่อพลอย แล้วก็มีป้ายกำกับทางหลวง สามสามสี่สอง ให้เราเลี้ยวซ้ายไปเลย หลังจากนี้ไปให้ทุกคนขับรถไปอีกสักประมาณ ห้า นาทีนะ มันจะเข้าสู่ เขตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นช่วงรอยต่อจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี เพื่อตรงไปยังอำเภอห้วยกระเจานะครับ ทุกคนครับ วันนี้หมอกลงค่อนข้างหนานะ ทัศนวิสัยในการ มองถนนเนี่ย ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ วิ่งเข้าไปยังกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ทางหลวงหมายเลข สามสามสี่สอง นะครับ เพื่อเลี้ยวเข้าไปยัง ตำบลห้วยกระเจานะครับ งานนี้ก็เป็นทัศนวิสัยยามเช้านะครับ หมอกลงค่อนข้างจัดเลยทีเดียว ก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับคนที่จะมา บ่อน้ำพุแร่โซดานะครับ ยามเช้านะ ตอนนี้ผมก็อยู่ราวๆกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ทางหลวงหมายเลข สามสามสี่สอง นะครับ ทุกคนจะเห็นป้ายนะ เทศบาลตำบลห้วยกระเจา นะ จังหวัดกาญจนบุรีให้เราขับรถตรงไปอีกสักประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ โดย หนึ่ง กิโลข้างหน้าเนี่ยราวๆนะครับ ทุกคนจะเจอสามแยกนะครับ มันจะมี ทางบ่อนะครับ ไปยังบ่อน้ำพุโซดาข้างหน้านะ เห็นไหมป้ายแดงๆนั่นนะ หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่บนทางหลวงหมายเลข สามสามหกสาม เราจะต้องตรงไปเรื่อยๆจนถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง นะครับ ให้ทุกคนสังเกตหลักกิโลเรื่อยๆ แล้วเราจะ เจอจุดนะครับที่มีการขุด บ่อบาดาลนะครับ น้ำพุโซดาที่นั่นนะครับ สังเกตว่าจะมีรถมาจอด ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีคนมาตั้งแผงขายของนะตอนนี้ ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ทางหลวงหมายเลข สามสามหกสาม ครับ ที่บ่อน้ำบาดาลนะ น้ำพุโซดานะครับ ทุกคนครับ ระหว่างที่ทุกคนเดินทางในคลิปนะผมจะบอกหลักกิโลอยู่เรื่อยๆนะ มันมีวิธีสังเกตแบบนี้นะ ให้ทุกคนสังเกตหลักกิโลด้านที่หันเข้าทางถนนนะครับ อย่างด้านนี้นะ จะหันเข้าทางถนน จะมีหมายเลขทางหลวงบอกนะครับ ด้านบนที่อยู่ในคดนี่ก็คือหมายเลขทางหลวงนะ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข สามสามหกสาม กิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม นะ ระหว่างที่ทุกคนขับรถทุกคนก็สังเกตหลักกิโลนะครับ ด้านที่หันเข้าถนนนะ จะบอกตำแหน่งเราเรื่อยๆนะ แล้วถ้าทุกคนดูในคลิปประกอบ ทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าหลักกิโลที่ผมบอกเนี่ยมันหมายถึงหลักกิโลด้านนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ โอเค go to ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเข้ามากิโลเมตรที่ สิบแปด แล้วนะ ทุกคนจะเริ่มเห็นป้ายที่เขียนว่าบ้านทัพยานะครับ ก็สังเกตป้ายบ้านทัพยานะครับ ถ้าหากว่าเห็นป้ายเมื่อไหร่ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะครับ ให้เราสังเกต ป้ายแดงๆไว้นะครับ จะมีป้ายบอกเอ่ออยู่ตลอดทางนะครับ ว่าทางไป น้ำพุโซดา น้ำแร่โซดานะ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าผมเป็นกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งกิโลก็จะถึงจุดที่ผมบอกแล้วนะครับนี่นะอันนี้เป็นหลักกิโลที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางหลวงหมายเลข สามสามหกสาม เหลืออีกหนึ่งกิโลนะครับ ก็คือข้างหน้าผมนะ เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับตอนเช้ารถอาจจะยังไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศช่วงเย็นๆที่ผมไปมานะ คนและรถนี่จะเยอะมากเลยนะสำหรับช่วงเย็นๆนะที่ผมได้ไปมา แต่ว่าวันนี้เป็นตอนเช้านะครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมรถจะเยอะไหม แต่ว่าที่เราดูก็คืออากาศดีมากนะ มีแสงแดดอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสที่นั่นกันนะ แล้วก็ชมบรรยากาศสองข้างทางครับ ตอนนี้ผมเข้าสู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็คงจะเป็นข้างหน้าแล้วล่ะ นะทุกคนจะเริ่มเห็นรถมาจอดข้างทางแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยโปรดชะลอความเร็วเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ จุดแรกที่ทุกคนจะเห็นเลยด้านขวาคือจะมีคนมาตั้งแผงขายของ แล้วก็มีลานจอดรถ ให้เราเอารถเข้าไปจอดได้นะครับ อันนี้เป็นตอนเช้านะ นะอันนี้ก็จะเป็น โซนแรกนะครับ ที่จะมีเครื่องกรองติดตั้งให้เราน้ำไปกรอกได้ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีน้ำพุนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ผ่านเครื่องกรองนะ ด้านขวานะ มันจะมีอยู่สองจุดหลักๆนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปรีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนจะมาที่นี่ทุกคนอย่าลืม เอากระบอกน้ำมา ลองน้ำด้วยนะครับ เอาไว้ชิมกัน นะมันจะมีอยู่สองเต็นท์นะครับสำหรับช่วงเช้าเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะมาสักระยะช่วงสายๆนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาดูแล เพราะว่าผมมาช่วงเช้าเลยนะ มันจะมีจุดให้บริการอยู่สองจุดนะครับจุดแรกตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นจะมีเครื่องกรอง แล้วก็มีก๊อกน้ำให้เราเปิดนะครับ ชิมฟรีนะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ไปลองได้ ส่วนจุดนี้จะเป็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่มีเครื่องกรองให้เรานะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดแรกกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาราวๆเจ็ดโมงครึ่งนะครับนะคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเมื่อวานตอนเย็นนะที่ผมมานะคนเยอะ รถเยอะมากนะ แต่ว่าตอนนี้ตอนเช้านะ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เนี่ยด้านนั้นก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ คนในพื้นที่นะ เอาของในชุมชน เอาน้ำมาขายก๋วยเตี๋ยวหลากหลายนะ ทุกคนก็ มาหาซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำพุจุดแรกนะครับบริเวณ เต็นท์ที่หนึ่งนะ เป็นจุดแรกเลย บริเวณใกล้ๆกันก็จะมี จุดให้เรานะครับ กรองน้ำนะ เอาไปชิมฟรีได้นะ แต่ว่าเขาเขียนว่า ห้าร้อยซีซี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเช้าเนี่ย เขาเปิดได้หรือยัง เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูนะครับ อันนี้คือน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ย น้ำยังไม่ไหลนะ ถ้าใครมาตอนเช้าอาจจะยังไม่ได้กินนะครับ นะ ต้องรอสายๆอีกสักครู่หนึ่ง น้ำแร่ที่นี่ผ่านการทดสอบแล้วนะครับนะ ก็ตามข่าวที่เราได้เห็นกัน แนะนำให้กินผ่านเครื่องกรองนะน้ำมันจะใสสะอาด ส่วนรสชาติที่ผมไปชิมมาเมื่อวานนะครับ ให้ทุกคนนึกภาพว่าเรา เอ่อเปิด ขวดโซดาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ แล้วตอนเช้าเราก็มาลองกิน นะ รสชาติมันจะประมาณนั้นเลยนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะผมลองชิมแล้วล่ะรอบหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่บ่อน้ำแร่โซดานะครับ ทุกคนครับต่อมาเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดที่สองกันนะครับ ที่มี น้ำพุนะ เป็นน้ำพุน้ำแร่โซดานะครับ ด้านหน้า เนื่องจากว่าตรงนี้เขากั้นเชือกไว้นะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปตาม ทางถนนนะครับ เพื่อไปยังจุดที่สองกันนะครับ ทุกคนครับและตอนนี้ผมก็เดินมายังจุดที่สองแล้วนะครับ น้ำพุน้ำแร่โซดานะ ที่บ้านทัพยาอำเภอห้วยกระเจานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามสะพาน จุดนี้ก็มีน้ำพุให้เราเอาภาชนะไปลองชิมได้เช่นกัน แต่ว่ามันยังไม่ผ่านเครื่องกรองนะ แต่ก็สามารถชิมได้ ดูจากที่เขาถือนะ น้ำมันก็ใสนะ แต่ว่ายังไม่ผ่านเครื่องกรองนะตรงเนี้ย งานนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าทุกคนเห็นไหม น้ำพุ น้ำแร่โซดาอำเภอ อำเภอ ห้วยกระเจานะ สัมผัสรสชาติจากธรรมชาติดีที่สุดในประเทศไทยอ่า ชิมได้ ห้าสิบซีซี ห้ามนำกลับ โอ้โห ใคร <laughs> ผมเห็นเดินเอากลับไปเป็นขวดๆเลยนะ แต่ว่าช่วงเช้านะ ยังไม่มีคนมาดูแลนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ นี่ แล้วภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ ที่กำลังมีการ ขุดขึ้นมาเนาะ โอ้โห ทุกคนดูดิ ฟองฟอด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 เลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะ เอาภาชนะนะครับ ไปลอง ที่จุดนี้นะครับ งั้นเราลองชิมว่ารสชาติเนี่ยจะสมคำล่ำลือหรือเปล่านะ แร่ธาตุเยอะสักขนาดนั้น ดูจากลักษณะแล้วทุกคนเห็นไหมฟอง เหมือนโซดาเลยนะ แต่ว่าน้ำค่อนข้างใสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันด้านนี้ดีกว่านะ น้ำใสมากเลยอะผม ไม่ confirm นะว่าจุดนี้เขากรองน้ำมาแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำที่พุ่งมาเนี่ย ค่อนข้างใสนะ ซึ่งมันใส แบบเดียวกับจุดที่มีการกรอง ด้านหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าท่อนี้อาจจะผ่านการกรองมาแล้วนะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างใสเลยทีเดียว นะ นะ น่าจะมีการกรองมาแล้วล่ะ ไม่งั้นน้ำคงไม่ใสแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองชิมให้ทุกคนดูนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าหากว่าชิมจากน้ำที่ผ่านก๊อกจากเต็นท์แรกนะ น้ำจะ กลมกล่อมกว่านะ แต่ถ้าหากว่าเป็นจุดนี้นะ เมื่อสักครู่นี้ผมลองชิมแล้วน้ำ รสแปลกๆนะ รสแปลกถ้าเทียบกับจุดแรกนะ จุดแรก รสจะนุ่มนวลกว่านะ อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำที่ไม่ได้ผ่านท่อตรงนี้มาบ้างนะว่า สีมันจะเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าน้ำมันใสเหลือเกินเหมือนกับว่ามันผ่านการกรองมาแล้ว เขาอาจจะต่อท่อมาจากด้านโน้นก็ได้นะป้าเดี๋ยวเราไปกรองน้ำ ด้านล่างกันนะว่าสีมันจะใสหรือเปล่า เนี่ยทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็นน้ำที่ไม่ได้พุ่งมาจากด้านโน้นนะ สีมันจะออกแบบนี้นะ เทาๆหน่อยนะ ก็เป็นไปได้ว่าท่อโน้นก็อาจจะผ่านการกรองมาแล้วล่ะ น้ำใสแจ๋วใช่นะถ้าลองจริงๆสีมันจะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนเห็นไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจะชิมแนะนำให้ชิมจากน้ำที่ผ่านการกรองแล้วดีกว่าสีมันจะใสสะอาด น่าชิมกว่านะ ครับทุกคนแล้วนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะที่น้ำพุน้ำแร่โซดา อำเภอห้วยกระเจานะ น้ำที่ผ่านการกรองจากเต็นท์แรกนะรสชาติอร่อยกว่านะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะทุกคนต้องมาลองชิมดูนะส่วนน้ำที่ผ่านจาก จุดที่สองนี้นะ น้ำที่ขึ้นมารสชาติจะ เอาตรงๆเลยนะอร่อยสู้จุดแรกไม่ได้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับทุกคนต้องมาชิมเองนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ แต่ผมชิมแล้วผมรู้สึกว่าจุดจุดแรกนะเต็นท์แรกนะ น้ำจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยกว่านะหอมหวานแล้วก็เปรี้ยวซ่านิดๆนะ ทุกคนครับตัดมาที่ บริเวณเต็นท์แรกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเก้าโมงแล้วนะ จุดที่มีการเปิดให้กรองน้ำดื่มฟรีนะก็ เครื่องปั๊มก็เปิดทำงานแล้วนะครับทุกคนสามารถที่จะเริ่มไปลองน้ำได้นะเอาขวดไปลอง น้ำดื่มกันได้นะครับเขาจะมีป้ายเขียนว่าแจกฟรีห้าร้อยซีซีนะ ก็เห็นแต่ละคนก็เอาขวดพลาสติกนะ ไปกรองกันก็น่าจะได้เวลานะตอนนี้ท่าทางจะยังไม่เปิด เครื่องปั๊มนะ คนก็มารอต่อคิวกันท่าทางจะอีกสักพักหนึ่งแหละก็คงจะเปิด ให้ทุกคนได้ลองน้ำไปชิมกันแต่ถ้าหากว่ามาตอนเช้านะครับยังไม่มี การเปิดนะ ก็จะไม่มีคนมายืนต่อคิว พี่ครับอันอันนี้ไม่เห็นหน้านะขอถามไม่เฉยว่าตรงนี้เขาเรียกว่าบ้าน บ้านทุ่งคูนบ้านทัพพยาหรือว่าบ้านสัตโล
บ้านซาสโลล่ะ
สัตโลใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วถ้าบ้านทัพพยาอยู่ตรงไหนอะครับ
บ้านตะพยานู้นอยู่ตรงนู้นตะพยาไปข้างหน้าอีก
อ๋อ อ๋อก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านสัตโล
จ้ะ
เหรอครับมันมันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
บ่อพลอยกับห้วยกระเจา
จ้ะ
เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับนะเป็น ไร่ ไร่อ้อยนะครับไร่อ้อยเก่านะที่เพิ่งจะมีการถางนะเพื่อให้รถสามารถที่จะเข้ามาจอดที่นี่ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นโซนจอดรถ โซนแรกนะครับตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มที่จะมีการพัฒนา เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะมีจุดเด่นเรื่องน้ำแร่นะน้ำพุโซดานะครับ บรรยากาศยามเช้าที่นี่คนเริ่มเยอะแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ราวๆเก้าโมงแล้ว ด้านนู้นเราจะเห็นคนเริ่มที่จะถางอ้อยนะคาดว่าจะถางพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ มีคนมา ตัดอ้อยนะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ ในอนาคตอาจจะมีการถางพื้นที่เพิ่มเติม อีกส่วนหนึ่งก็มีการก่อสร้างนะครับ มีการพัฒนาพื้นที่นะ โดยรวมแล้วแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือคนกลุ่มแรกๆเลยนะครับ ที่มาถึง แล้วก็เข้าถึงจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะเอาของ ในชุมชนมาขายนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ซื้อผักผลไม้อุดหนุนคนในพื้นที่นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือคนที่มาต่อแถวนะครับ เพื่อที่จะลองน้ำไปดื่มนะ เป็นน้ำฟรีน้ำแร่นะครับ จากธรรมชาติ เมื่อสักครู่นี้ตอนเก้าโมงเครื่องปั๊มเพิ่งเปิดนะครับ เราสามารถเพิ่งรองได้เมื่อสักครู่นี้นะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มาช่วงเช้าๆน้ำจากก๊อกอาจจะยังไม่ไหลนะครับ ต้องรอก่อนนะ สักพักหนึ่งราวๆไต่ๆหน่อยถึงจะได้ลองนำไปชิมแล้วก็ดื่มฟรีกันครับและนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะที่บ้านสระตะโร ตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ทุกคนครับก่อนที่ผมจะเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศช่วงสายๆนะเวลาราวๆเก้าโมงครึ่งนะให้ทุกคนดูว่าผู้คนแล้วก็รถเยอะมากนะมาจาก ภูมิภาคต่างๆนะจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าคนในพื้นที่เองก็ดีเดี๋ยวเราไปขับรถชมบรรยากาศกันเลยครับว่าคนเยอะขนาดไหน ด้านซ้ายก็จะเป็นบ่อที่สองนะครับที่มีการ จัดน้ำพุนะพุ่งขึ้นมาแล้วให้ทุกคนไปชิมฟรีได้นะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเต็นท์แรกนะครับเป็นจุดที่สองที่มีน้ำพุพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีจุดกรองน้ำ น้ำแร่โซดานะที่กรองเรียบร้อยแล้วใสสะอาดให้เราไปเปิดก๊อก เอาภาชนะไปกรองไปตวงนะเพื่อชิมได้ฟรีนะครับที่ด้านหน้าทุกคนเห็นเป็นเต็นท์นะ